ป้าอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะพาคุณนายวัวแห่งบ้านคลองสวนไปฉีดวัคซีนใช่ไหมพี่วัวฮะ
นั่งนั่ง
อ่านี่นี่นี่ไปเรียนหนังสือมาต้องรู้เรื่องโอเคฉีดวัคซีนกลัวเข็มไหม กลัวเปล่า ไม่กลัวนะกระดิกหางนะ
เดี๋ยวถึงร้านหมอรู้กัน
อาจจะไปดูว่าจะเละเทะแค่ไหนนะไปฉีดวัคซีนนะลูกรู้ไหม
เออเอาอะไรวะกูก็ไม่ได้เอามึงขึ้นรถนานแล้วนะเนี่ย
ลงไปนั่งพื้นลูกวัว
ลงมาดิ ลงมา
เออเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
พื้นมันมีท่ายาอยู่แล้วปะใช่ไหม
อ๋อ เริ่มใหม่เริ่มใหม่กลัวแล้วไม่ขึ้นรถแล้ว <laughs> มาเร็วไปเร็วฉีดวัคซีนเร็วทำไมมันกลัวเหรอขึ้นมาลูกเออ เฮ้ยนี่มันที่ฉันฉันต้องขับรถ <laughs> เดี๋ยวบอกขาดโอ้โห
ไอ้
นั่งเฉยๆเออโอเคมีหมาเครียดจ้ะคุณผู้ชมค่ะนี่ตั้งแต่นั่งออกจากบ้านมานี่ยังไม่คุยกับเราสักคำเลยนะ
คนเนี่ยเครียด
เหรอเครียดทำไมอ่ะ
หนักหาย กลัว
เขาคิดว่าเขาตัวเล็กเหมือนตอนเราอุ้มเขามาใหม่ๆไงดูดิ ดูมันนั่งดูตัวมันขนาดเนี้ยความรู้สึกตอนนี้เป็นไงคะ
หนัก
ไม่ถามไม่วัวไม่ถามป๋าวัวรู้สึกไงลูกฮะ โหถอนหายใจแรงจ้ะไม่ใช่วัวนะป๋า <laughs> แต่กี้มีความรู้สึกอะไรนะบอกว่าอะไรนะบอกว่าถ้าไม่มีไอ้วัวแล้วจะไม่เลี้ยงหมาแล้วทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เออออกแม่เข็ดอะ
นะ
ไม่เคยเลี้ยงหมาใหญ่ไง
อ่าปกติเลี้ยงแต่หมาเล็กเลี้ยงชิสุนะไอ้แป้งนะตอนนั้นก็อยู่กับเราสิบเจ็ดสิบแปดปีนะก่อนจะตายไปนะ
ใช่เออใช่ เออมันอยากจะพกไปไหนมันก็พกไปไง
เออ
ไม่พกไปไหนไม่ได้เลย
นี่ไงแต่ว่าเราก็เอาหน้าถือว่ามันมาเลี้ยงก็ช่วยเหลือมันเพราะว่าบ้านมันครอบครัวมันก็เหลือแม่มันตัวเดียวลูก
อืมใช่พี่น้องมันตายหมดแต่กูจะพูดกับมึงไว้ตรงนี้เลยถ้ามึงไม่อยู่บนโลกใบเนี้ยกูจะไม่เลี้ยงหมาอีกต่อไปไซส์เนี้ยไม่เลี้ยงไอ้ไซส์เล็กค่อยว่ากัน
พี่น้องมันตายหมดโดนรถทับตายหมด เออแต่วัวบอกว่าวัวอยู่อีกสิบห้าปีเป็นอย่างน้อยนะ
อืมแต่แม่งน่าจะอายุยืนหรอก
แข็งแรงจ้ะ
เออ
แต่ต้องให้ป๋าบ่นบ้างเพราะว่าป๋าเป็นคนเลี้ยงหลักนะ ตกเย็นเลิกงานกลับมาก็ต้องมาจูงนางไปเดินเล่นเล่นกับนางเฟี้ยงลูกบอลอะไรอย่างงี้นะ
อาบน้ำแล้ววันนี้
ขนเงาแวบเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้โดนฉีดวัคซีนมึงกูจะดูหน้ามึงดิ มึงเก่งมากเลยนะอยู่พวกกูที่บ้านเนี่ย
วัววัว วัว
เริ่มซึมแล้วน้ำลายเริ่มย้อยแล้วนั่งรถนานปกติไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้วนะพี่วัวเนี่ยทนหน่อยนะ โอ้ยอึดอัดหาวอึดอัด นาสิเพนยากวดอกิโตเน ถึงแล้วนี่รักษาสัตว์ นี่ อ่าคุณนายวัวหางหางลู่เลยกลัว อุ้มมันอุ้มมันอุ้มมันดีกว่า เออไป นี่
เห็บหมัดได้
ได้ดิ
ได้ค่ะ
โอ้โหหางลู่เลยดูดิปกติจะหางชี้
นั่งลง วัว
นี่
นั่งลงนั่งลง
ดมกลิ่นบ้างเนี่ยใช่ไหม
เออจำกลิ่นพี่ได้ไหมจำได้อยู่มั้ง
อืม
อ่าใส่ปากบอกปากเพื่อป้องกันเดี๋ยวไปแงบ พี่พยาบาลพี่หมอเขา วัวที่นอนไหมลายเดียวกับหนูเลยเอาป่ะลายเดียวกันเลยไหม
กัดเละ
ไม่ได้สิบเอ็ดแป้งเรียนจ้ะ
ชั่งน้ำหนัก ตะกี้แปดสิบเอ็ดโลใช่ไหม
เออไม่ต้องถ่ายดิ
จับสั้นๆไว้
หกสิบกว่าเลยเหรอ
สิบเอ็ดโลครึ่งเจ้าบัว
โอ้
เห็นไหมบอกแล้วว่า
หนักสิบเจ็ดโลครึ่ง
เท่าเดิมเหรอ
อ๋อคงเชฟเหมือนเดิม ตาหงอย <laughs> หางตกเจ้ไม่ซ่าเหมือนเมื่อกี้วะฮะ
เคยเห็นเลยอ่ะ
ทำหมันยังครับ
ยังค่ะว่าจะเอามาทำ
ตวัดหน้าไปหาหมอหาเจ้าของเลยใช่
อ่าอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเข็มมันเข็มมันคงบาดเนื้อ เขาจะทำหมันนะหมอ
นั่นแหละเดี๋ยว ฉีดวัคซีนไปก็
ทั้งสองอาทิตย์ไหม
ก็มีฮะ
ใช่
สงกรานต์หมออยู่ตรงไหน
ก็อยู่ช่วงสงกรานต์เลย
ใช่อยู่สงกรานต์เลย
โอ้
เพราะมันต้องทิ้งไว้นี่ป่ะหรือว่าหนูเอากลับบ้านได้
ก็ทิ้งแค่ตอนหมอทำหมันนี่แหละไม่ต้อง
เพราะหนูว่าอยากได้แบบตอนสงกรานต์เพราะหนูหยุดไงหนูจะได้อยู่ดูมันที่บ้านได้
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็เขาจะดูได้คงดูได้ไม่มีอะไร ก็ทำช่วงก่อนสงกรานต์ไงแล้ว
โอ้โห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 มันชอบมันชอบแตะคนพี่ มันชอบแบบเอาตัวพิงเอาขาเหยียบอะไรเงี้ย
พลาดใช่ไหม
โอเคไหมโอเคยัง โอเคเนาะกำลังงงๆอยู่เกิดอะไรขึ้นอะกูวะ
อะไรวะเนี่ย
โอเค ฉีดวัคซีนฉีดอะไรบ้างนะ
ไม่รู้ดูในสมุด
ฉีดวัคซีนประจำปีอ่ะวัคซีนรวมหนึ่งปีครั้ง แล้วก็เห็บเห็บหมัด
แล้วก็บ้า
อ่าแล้วก็ยาพิษสุนัขบ้าโอเคคุณนายบัว โอเคนะเรียบร้อยนะ ไปไปกลับบ้านลูกไป
เออประตู
อ่ะอย่าลืมนะนี่ใครสนใจก็มาได้คุณหมอเก่งแล้วก็น่ารักด้วยนี่อยู่แถวประชาอุทิศนะ อ่ะโดนไป สองสามจึกสบายตัวขึ้นนะจะได้
แต่แนะนำแนะนำใครอยู่แถวประชาอุทิศแนะนำร้านนี้
เออดีนะ คุณหมอก็เก่งแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย นี่ตะกี้ฉีดยาทั้งหมดสองอย่าง
สามดิทั้งหมด
อ่าสามแล้วมียาแก้อักเสบด้วยยาแก้ท้องเสีย
ใช่ กระดูกเอามาแทะ
อ่ากระดูกแทะห้าร้อยหกสิบบาท
อืม
ถูกมากถูกมาก
แป้งอะรักษาที่นี่ตั้งเป็นสิบสิบปีอะแบบ
เออ วัวเนี่ยหนูเคยอยู่ตรงนี้ตอนเด็กๆหนูจำได้ไหมลูก เนี่ย ตรงพงหญ้าเนี่ย เออแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่หนูจะอยู่ตรงนี้อยู่หน้าร้านเนี่ยร้านทำเบาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้อมไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่มี
เออไม่อยู่ละใจเข้าไปละ เนี่ยก็นอนเป็นหมาจรอยู่ตรงนี้แหละอืม
ระยะที่ทองก็โดนรถทับ
เนี่ยตรงตรงหัวโค้งเนี่ยทับกันแปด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 หลายตัวเลย
ตรงนี้
โชคดีของมึงนะเนี่ย ไอหมา
โชคร้ายของฉัน ทับจนหายใจไม่ออกแล้ววัว
วัวรักออยไงลูก หนูรักออยไงฮะ นี่รักป่าต๊อบไงโอ้โหโอ้โหรักป่าต๊อบโอ้โห
ต้องมาละ
ถึงบ้านแล้ว เออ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 โอ้โหโอ้โหกินยาเหรอกินยาเหรอไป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 วิ่งเล่นได้ไป ไปวิ่งเล่นได้ลูกไป โอ้โหโอ้โหเป็นไงฮะ นั่งลงสินั่งลงก่อน นั่งลง โอเคคอยนั่งลงคอย คอย ฟังกูจริงๆเชียว วัว ไอ้วัว ไอ้วัว อ่ะลาไปด้วยภาพมันเชื่องกับฉันนี่แหละเรียกแล้วหันตลอดไอ้วัว อ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะไว้วันหลังถ่ายมันมาให้ดูเรื่อยๆกันแล้วกัน